เทศบาลนครแม่สอดออกหน่วยฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า แก่สัตว์เลี้ยงที่ชุมชนสองแคว1และสองแคว2ค่ะ
ที่ชุมชนสองแคว1และชุมชนสองแคว2เขตเทศบาลนครแม่สอด คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดโดย ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้ นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรี สั่งการให้นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด จัดเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมออกหน่วยรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสัตว์เลี้ยง พร้อมรับลงทะเบียนสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในชุมชนสองแคว1และชุมชนสองแคว2เขตเทศบาลนครแม่สอด ซึ่งทางเจ้าของสัตว์เลี้ยงสามารถนำสัตว์เลี้ยงสุนัขและแมวมารับการฉีดวัคซีนและขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยงได้ตามวันและเวลาในสถานที่ที่กำหนด คือในวันที่ 28 พฤษภาคมเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ ที่ทำการชุมชนอินทรคีรี วันที่ 28 พฤษภาคม เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ ที่ทำการชุมชนร่วมใจ วันที่ 29 พฤษภาคม เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ ที่ทำการชุมชนโบคูน วันที่ 29 พฤษภาคม เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ ที่ทำการชุมชนบ้านทุ่ง และในวันที่ 1 มิถุนายนเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ ที่ทำการชุมชนประชารักษ์ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด หมายเลขโทรศัพท์ 547 132 ในวันและเวลาราชการ